เกมเตะน็อกเอาท์กับอิรักนะฮะในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ พฤษภา ทางเราก็มั่นใจทีมทีมชาติไทยฟุตซอลทีมชาติตอนนี้พร้อม รายการศักยภาพต่างๆผู้บาดเจ็บที่ตัว หลักๆของทีมชาติก็ลงมาได้ สอง สองตัวแต่สองคนนะฮะแล้วก็ยังมีกำลังใจจากการอัดฉีดจากพวกกลุ่มเพื่อนรักสุทินและท่านนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยท่านพลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงแล้วก็ท่านอดิศักดิ์เบญจศิริวรรณเป็นท่านเป็นอุปนายกสมาคม เป็นประธานฝ่ายพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับและกลุ่มเพื่อนรักของสุทินบัวตูมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริษัท กิฟฟารีนยูนิตี้ไลน์ จำกัดซึ่งโดยท่านกรรมการบอร์ดแล้วก็ท่านดรแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะครับท่านเป็นอุตสาห์มอบอัดฉีดมาอีกรวมแล้ว แปดแสน บาทนะครับแล้วก็คุณชัยวัฒน์หานสมวงศ์ประธานสภา เอส เอ็ม อี ไทย มอบให้อีกและกลุ่มเพื่อนรักผมท่านเช่นดร ณรงค์โชควัฒนานะฮะหลายอีกหลายท่านที่ช่วยกันมาคือเป็นกำลังใจสำคัญที่ให้กับนักฟุตซอลทีมชาติไทยที่เสียสละเพื่อชาติเพื่อหวังจะนำชื่อเสียงนำความสุขไปสู่คนไทยทั้งประเทศครับ